ยากอยู่
มั่งก่อน
นี่เด้ยืนโคโมอยู่นี่เด้
ก็มั่งก่อนหน่อยคุณไม่รู้
มีแต่หมองใหญ่ๆแขนใหญ่ขาใหญ่บ่สมองครับ
วันสวรรค์คือหยังนี่ มึงขึ้นมาลองเพลงซื่อๆกับหัวหมกหม่ำขึ้นมานั่งหัวบักไง อีหาโลกใส่มึง สิตายยังได้ดิ
อยากกินมกหม่ำพระเอกอ่ะ
ที่บื้อที่บื้อไปที่ทับดอก มันประเมแล้วกินเด็กน้อย
คือสิบ่แม่น
อีหากว่าบ่มาแล้วกินเมได้ขนาด
มือเสาอีพอเอาผู้ข่อยพร้อมกันเลยสองคนเนี่ย
ไม่ บอกต่างบาทต่างเงี้ยก็ฝาดทางก็พามันตายเนาะ
เดี๋ยว
ไม่ไง
อยากกินหมกหม่ำพระเอกบ่ติ
อย่า
หมู่บ้านบ้านเอี่ยมบ่
มึงไปกินใสมึงไปกินใส
ไปกินปฐมมาเมื่อวาน
มัน ว่าแล้วอีห่าวะ
ไม่ยังอีกแม่
โพโอเพเว
ขวดยัง
ตามหน้าตามหลัง มึงได้เถียงอีแม่ลูกสองคนอีกคนละพอมันบ่คือกันคนละพัน เมื่อโกขาอีปอบนี่บัดนี้
ขาวบอก
ว่าไม่เงาตานะโลด ไปใส่มาใส่งานซ่างานเชิง
แต่ย่างซ่าก็แม่คนอ้วนไหมเนาะ
ว่าหาเมียมึงตี
เจ้าสีกันท่าไหนก็อีพ่อข่อยจังอ้วนขนาด
มึงอย่ามาโทษกู มึงที่แตกจ่ายเอง
โอ้ย
เด็กมาขี่ให้ไหน สั่งหลายบอกให้มาจัดร้านตะเซลตะเซล
ขายยังล่ะแม่
ทุกอย่าง10 บาท
ทุกอย่าง10 บาท
เออ
เมื่อวานนี้เจ้าคือขายก๋วยเตี๋ยวอยู่น่ะ
มันเก่ง
ส่วนอันก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ40 50เจ้ายังเก่งทุกอย่าง10 บาทที่ไม่ได้ขายให้ขายหน้ามาลงทุน
สวยจะสี่แต่เฉพาะมันถูกกันแล้ว
จังไหนล่ะแม่
เขียนตั๋วเอาสักตัว
ตัว
เขียนไว้10 บาทเวลามันคิดเงินมันก็คิดเอาทีละพัน 2,000
โอ้บ้าอยู่เดี๋ยวนี้เขาโกงคนจีแม่
บอกโกงมันสิรวยตี
โอ้
ไม่หยัง
โซกันเมียมันยังคักใส่น้ำเลยจะตั้งร้าน
เฮ้ยกระตั้งไปตัวสันดานตีเมดีดีลูกที่ห่าง ฝากแค่ของ ไปจานล้าน
ไม่ซอยจัดซอยจัด
เร็ว หานี่ลูกค้ามันจะเศร้าเลยสิบ่ได้ขาย
เร็ว เร็วไอ้น้ำตายหาม
ตัวเอารถเปียงตัวเอาเงินคนมาตัวไงก็สิตายดีตัว
เอาซาลี่ เอาสิรอนสิเฝ้ายังกระรอกกระเดียแทนเนี่ย
ไปเลยมึงว่าทัดใจกู
ว่ากูให้ปวดขาเบายางใหญ่ฮะเนี่ย
มึงจะซาไหลอีกระเทยเถ่าบ้านโดด
อุ้ย ว่ากูกระเทยเท่าปะนะ โอ้ยจากของมาเท่าเดี๋ยวเย้ย โอ้ยอีกระเทยเท่าบ้านจาน เกิดก่อนกู10 ปีปุ่นว่ากูว่าเท่าว่ากูเท่าว่าเนี่ย
ไปกูจะพาไปเบิ้งอันนี้
เบิ้งอย่าง
เบิ้งอีตุ่ม
มันเป็นเมียงู
มันขายของ
ฮะ
มันขายของ
อุ้ยได้ยินอยู่ทุกอย่าง10 บาท
10 บาท
เขาต้องไปซื้อของกันมามันใหญ่
ตัวไม่โต
แก
อยู่บ้านไม่เธอ
ผู้ไหนล่ะนาง ไอ้ลี่ หญิงลี่ หาขวาไม่ขวาไม่แต่เคยเข่าไม่กระทั่งใด โอ้ยปักปากเนี่ยตายนี่จะไม่เปลี่ยนไปทั่วเนาะหญิง
แม่
อีหยัง
ผู้ใดนะ
หญิงลี่
ยิงลี่ใส่เดี๋ยวนี้
โอ้ยพ่อไงซาลี่
แล้วคือเป็นจังสัน
เนี่ยตายเราเปลี่ยนกระเทยซ้ำ
เป็นกระเทยมันน่ะดีแฮะ
ดีแค่ไหน
เอ้าดีตัวเนาะ
เออดีแค่ไหนบอกมาดู
มึงบ่เคยได้ยินแต่เขาสอย
ได้ยินหยัง
สอยสาวนกกระแตบินกว่าไปเตย
เป็นหยัง
กูได้บ่เคยได้เมียกระเทยจะเฝ้าตาย
นี่แต่เขาทีนี้ไปตายฮะแล้วเพราะญาติเขาได้เมียกระเทย
บ้านใดบ่ไม่กระเทยบ้านนั้นบ่พัฒนา
ตี
เออทางลาดอย่างบ่มีมิตรขี่หินแฮะ
โอ้ยหัวใจ
กระเทยจะได้มาคืออึงบางอย่างเชีย
มันจะของได้บอกมึง
เป็นหยัง
ว่ามันกบขาดขึ้น
ก็ออกจะสวย
นี่
ว่าหญิงโจ
จ๋า
สิพากันไปใส่ค่ะ
มาซื้อของหล่อนราคา
โอ้ยมาสนับสนุนมาอุดหนุนจี เชิญค่ะเชิญชอบ
มาหนุนมาหนุนมาหนุน
รับเชิญ
ค่ะทุกอย่าง10 บาทนะคะทุกอย่าง10 บาทด้านหน้าด้านในค่ะซื้อเลือกสอยเลยค่ะ
เชิญค่ะ
อุ้ย อีหยังคะเนี่ย
เอาอีหยังจะได้ลูกสาวคอยตัวเนี่ยนะ
เอา
อีเคที่ลูกสาวคอย
เคที่
ยา
ยื้อหนูมาได้กี่เดียวนี่
เออ
หนู
เออ
อีเคที
เออ
ลูกอีบัวตูมเด้
อีห่าว่ามึงจะได้แกเอิญเมอีจะสัตว์
มาใกล้ๆนี่
อยากว่าไง
กูเบิ่งคักๆก่อน
เบิ้งโลด
อุ้ยแค่ที่อีลีเนี่ย
อีหลีค่ะ
เมื่อวันตายมันแท้
เห็นกูว่ายังสี่ไม่ได้นะหัวพองเนี่ยค่ะ
อีห่าว่าเพิ่นเฒ่าแล้วจะไปหาบ้านจะสัตว์
กระจ้างเลยกระจีมาท่วงว่าอ้วนไปนี่คอยดังๆเฮงอ้วนก็ไปอ้วน
ขอโทษเย้
มันเครียดขั้นอื่นมันอ้วนมันเครียด
เจ้าว่าจังสัน
กูปากดวงอีหา
มันเสียใจ
เออ
อีที
จ้า
ปีนี้มึงคือขักเนาะ
คือหยัง
ใส่จุดนี้ให้คือ
คือหยังกับว่ามาที่หลัง
คือแขกแม่ใคร
โอ้ย
ยังไงยังว่าจังค่ะ
ว่าท้องจากเดือนแล้วอีนี่
อีหยังก็
ท้องจากเดือนแล้ว
18 เดือน